เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที BattleTabs Pirate ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวเกมนะเพื่อนๆ อันนี้คือเป็นในเรื่องของตัวหน้าเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆเขาก็จะบอกในเรื่องของตัวอ่าตัวเกมนะครับว่ามาเล่นยังไงนะ แต่จริงๆเราก็สามารถเล่นผ่านเบราว์เซอร์ได้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ในเรื่องของการดาวน์โหลดนะครับสำหรับเกม Pirate นะครับก็อยู่ที่หนึ่งล้านดาวน์โหลดนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวแฟน Discord อยู่ที่ หมื่น นะครับ สิบห้าเค นะครับก็คือ หมื่นห้าพัน หรือว่าในการเล่นนะครับเพื่อนๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยเค นะครับเลื่อนลงมาอีกนะครับเขาก็จะมีขายในเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็บอกในเรื่องของตัวข่าวสารนะในเรื่องของตัวนักลงทุนนะครับก็จะมีตรงนี้นะสิ่งที่น่าสนใจนะครับที่ผมรู้จักน่าจะเป็นในเรื่องของอ่า Solana อื่นๆไม่รู้จักจริงๆนะครับเพื่อนๆสามารถรับอีเมลข่าวสารได้ในเรื่องของตัวโซเชียลนะครับมี Discord Twitter แล้วก็ YouTube นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู Twitter สักนิดนึงการ Follow อยู่ที่สามร้อยสิบสองนะครับถือว่าอ่าน้อยพอสมควรโอเคนะครับเราก็มากดตรง Play Now ตรงนี้เลยนะครับมันก็จะเด้งไปหน้านี้นะเพื่อนๆเราก็กดยืนยันนะครับอ่าตรงนี้มันก็จะถามนะครับในเรื่องของตัว Account นะครับเพื่อนๆเนาะเอาไงดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากดอันนี้ไปก่อนนะครับเราจะได้รู้วิธีการเล่นนะครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของตัว Trailer นะครับอ่ะเราก็กด Play ไปนะครับมันก็จะเหมือนกับสอนเรานะครับเพื่อนๆอันนี้คือเป็นการจัดตำแหน่งนะครับคือเราจะไปเจอศัตรูเนี่ยศัตรูจะไม่รู้นะครับว่าเราวางเรือตำแหน่งไหนนะครับมันจะเป็นการเดานะอ่ะเรากดไปอีกนะครับอ่าโอเคอันนี้จะเป็นการคลิกเปลี่ยนมุมนะครับอ่ะผมเอาไปตรงนู้นดีกว่า เอาเลโอเคนะครับ น่าจะได้แล้วแหละ อ่ะ start battle นะครับก็โอเคนะครับอันนี้เป็นการโจมตีนะครับเราก็จะเหมือนว่าอันนี้คือฝั่งศัตรูนะครับเนี่ยเราจะโจมตีแบบนี้ <coughs> อันนี้คืออ่าคือโดนนะครับเพื่อนๆอ่ะอย่างนี้คือไม่โดนนะครับเขาไม่รู้นะครับว่าอ่าเราวางเรือไว้ตรงไหนนะครับอ่ะอันนี้เราซูมโอเคแปลว่าเรารู้ทิศทางแล้วนะครับเรือเขาวางเป็นแนวตรงนะอ่ะโอเคนะครับนี่ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรากดอ่ะเปลี่ยนชื่อนะครับ อันนี้เราไม่ได้เป็นการล็อกอินไอตัวของ Account นะครับเพื่อนๆก็สมมุติถ้าใครอยากเป็น Account ก็ลองกดเป็น Account ได้นะครับแต่จริงๆมัน add add ได้ทีหลังนะครับเออไม่ต้องซีเรียสตรงนี้โอเคตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อืมอันนี้ผมไม่แน่ใจ เออมาพอมาใช้ในเรื่องของ Google Egg งงเลยนะครับอ๋อเป็นแบบการแจ้งเตือนนี้เราไม่แจ้งเตือนแล้วกันนะครับ อ่ะก็อันนี้คือฟังก์ชันของตัวเกมนะครับที่เรากำลังจะเล่นกันนะครับเพื่อนๆก็นี้เป็นตัวละครของเรานะครับนี่เป็น Bank Parin นะครับผมนี่นะสมมุติถ้าเรายังไม่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็กดตรงนี้ได้นะครับก็จะมี Discord Google นะครับหรือจะเป็นอีเมล and Password ก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับส่วนตัวเดี๋ยวผมมาเพิ่มทีหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเล่นก่อนนะครับหน้าแรกนะครับฟังก์ชันแรกเป็นหน้า Home นะครับก็จะมีในเรื่องของ การยิงนะครับหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ New Battle ตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีในเรื่องของตัว Private นะครับ Battle สู้กับเพื่อนนะครับหรือว่าสู้ทางอีเมลส่วนตัวผมไปเล่นในหมวดนี้นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยนะครับ จริงๆนะฮะกดอันนี้ใช่ไหม อืม โอเคนะครับ อันแรกนะ battle อันนี้เราก็ต้องหานะครับ หาคนนะครับ หนึ่งนาทีนะครับ ในการรอนะ โอเคนะครับ อันนี้เราเจอ เจอแล้วนะครับ เจอผู้ต่อสู้แล้ว เราก็ อ่า โอเค ตามนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้ให้จัด deck นะครับ เราอยากจัด deck แบบไหน อืม อ่ะ เราเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือเป็นตาเรานะครับ จะมีเวลาจับนะเพื่อนๆเห็นปะนะครับ เวลานับถอยหลัง เราก็ อ่ะ เราเราสุ่มก่อนนะครับ ผมว่าทำเลตรงนี้แน่ๆ ยิงไป โอเคโดนครับ เพื่อนๆคิดว่าแนวไหน แนวตั้งหรือแนวนอน โอเค ฝั่งตรงข้ามนะครับ มันจะเล็งมา โอเค เขาพลาดไปหนึ่งเป้านะครับ อ่ะ ผมอันบนต่อ อ่ะ โอเคนะครับ น่าจะรู้แล้ว น่าจะเป็นแนวนอนแล้วนะครับ จะเป็นเหลี่ยมนี้ จะเป็นเรือสามนะครับ โอเค เอ้า ไม่ใช่เหรอ อ่ะ โอเค เราน่าจะได้แล้วแหละ อันนี้ครับสาม ถ้าเรา อ่า เราตี ตีครบนะครับ เรือจะจมนะ โอเค ฝั่งนั้นคิดมากแล้วครับ เราสามารถใช้ในเรื่องของตัว skill ได้นะครับเพื่อนๆ อืม ช้าจัง เราสามารถส่งสติกเกอร์ได้นะครับ นี่เห็นนะ เวลาจะหมดแล้วครับ เจ็ด แปด ห้า สี่ สาม สอง อ๋อ มันไม่เล่นแล้วว่ะ โอเคนะครับ ก็เสีย turn ไปนะ นี่ไง เรือยาวเหรอ อ๋อ bot เล่นแล้วครับ ขอออกแล้วนะ อันนี้คือ เอ ไอ เล่นแล้วนะครับ โอเค เราจำกัด เออ เราฆ่าเรือ เรือสี่ได้แล้ว เรือสี่คือไหน เรือ เรือนี้เหรอ เรือสองอ่ะ ไอสองอ่ะมันจะยากครับเพื่อนๆ อืม อันนี้เราจะยิงสองสองอันแล้วกันเนาะ ปุ๊บ โอ้ ไม่มีครับ สแกนตรงนี้ไม่เจอ เอ่อ ต้องมีสักอันแหละ ปุ๊บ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  โอเค โดนหนึ่งครับ เอามันก็ยังไม่โดนเราอีก อ่า โอเค เรือสองไปแล้วครับ ตอนนี้เราเหลือเรือสาม อ่า เดี๋ยวเราหาทำเลก่อนแล้วกัน โอ้โห สุ่มโดนด้วย โอ้โห โอเคครับ เหลี่ยมนี้ อ่ะ มันก็ยังไม่โดนผมเลยนะ เอ้า ทำไม มัน มันเลือกอันไหนอ่ะ โอเค เนี่ยแหละ ปุ่ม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  อ่ะ ทำไมมันแปลกๆ อ๋อ อันนี้คือไดโนเสาร์หรือเปล่า ผมแปลกใจอ่ะ เหลี่ยมนี้เหรอ เอ่อ ไดโนเสาร์ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว โอเคนะครับ เราเหลือไดโนเสาร์ แล้วก็จริงๆเราเหลืออีกสองอันนะเนี่ย โอเค มันโดนไดโนเสาร์หนึ่งครับ ยิงไป นี่ อันนี้ไดโนเสาร์เราก็จะฆ่าได้ละ นี่ครับไดโนเสาร์ตายไปเรียบร้อยเหลือเรือ เราเหลือเรือนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็น ตัวนี้ ไป ไม่โดน <laughs> เป็นการสุ่มที่แบบอะไรวะ เอาไม่โดนอีก มันอยู่ตรงไหนอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆคิดว่าอยู่ตรงไหน โอเคนี่ไงเจอแล้ว อันนี้อ่าเรือสองไปแล้วเรือสี่ใช่ปะเรือสี่ไปแล้วนะครับ เราเหลือ เรือสามนะครับน่าจะเหลี่ยมนี้แหละโอเคนะครับอันนึงเราก็ชนะแล้วเพื่อนๆ โอเคเรียบร้อยครับ เอ้า อ๋อข้างบนโอ้โหผมคิดว่าข้างล่าง โอเคตาเราเรียบร้อยครับชนะนะครับอ่าอันนี้คือเราชนะนะเพื่อนสามารถ rematch ได้เอ่อรี rematch ได้นะครับเราก็จะได้ในเรื่องของตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับเพื่อนๆตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเก็บในเรื่องของตัวเลเวลไปนะครับก็อันนี้เราสามารถกากบาทออกไปได้เลยนะครับนี่เรียบร้อยอันนี้คือเราชนะละก็เราสามารถดาวน์โหลดฟรีได้นะครับเพื่อนๆเห็นแถบข้างบนไหมอ่ะอันนี้ผมโอเคย่อเข้ามาเห็นปะสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ โอเคอันนี้คือเราเล่นจบละ นี่นะครับ เราก็สามารถอ่ากด start เล่นต่อได้นะครับเพื่อนๆนี่อันนี้เราก็มาดูเนาะอันนี้จะมีในเรื่องของตัวเล่นกับเพื่อนด้วยนะครับเอ้ยมันสนุกนะเพื่อนๆเออผม รู้สึกชอบว่ะนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเล่นต่อแล้วกันอีกสักหนึ่งเกมนะครับ รู้สึกติดใจนะอันนี้คือชนะสองครั้งนะครับเห็นปะมันจะมีในเรื่องของการปลดล็อกนะครับ เป็นในเรื่องของตัว Standard นะครับแล้วก็ Battle Club นะครับแล้วก็ Custom นะครับอันนี้ก็คือเป็นการ แต่งได้นะครับอันนี้คือผมชนะไปหนึ่งนะ อืมตรงนี้แล้วกัน โอเคฝั่งนู้นเริ่มละ ไปไปต่อสนุกดีนะครับรู้สึกว่า มันมันได้เล่นดีหู มาถึงมาสุ่มโดนเลยอ่ะเพื่อนๆ โอเคเหมือนกันครับโดนได้เหมือนกัน อ่ามันคิดว่าอะไรอ่ะมันคิดว่าแนวไหนเหรอ โอ้โห บนไม่ใช่ใช่ปะ เราต้อง คิดว่าแนวนอนไหม โอ้ไม่ใช่นะครับเหลี่ยมนี้น่าจะเป็นเรือสาม โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราลุ้นต่อครับเอ้า โอ้ยมันเป็น skill วันนี้ครับ โอ้โห skill มันดีมากอะ โอ้โหมันใช้ skill รัวๆเลย อ่าเรือสี่ครับเราได้เรือสี่ละ <laughs> เออมันยิงอันนั้นอะ โอเค อ่ะเราได้เรือสี่ไปครับ เดี๋ยวเราใช้เป็น skill ยาวนี้ครับ โอเคมันไม่โดน อ๋อมันสุ่มนี่ไงมันมีตัวนี้ไง <laughs> เหลืออีกสอง ไม่ skill มันโกงมากอ่ะเอ้ยแต่สกอร์มันโหดมากเลยนะพันเจ็ดอ่ะ อ่าเราต้องหาเหลี่ยมก่อน ปุ๊บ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 อ่าโดนหนึ่งครับ ผมว่าเรือสามแน่เลยตรงนี้ อันนี้ อ่าโอเคเราได้แล้วครับเรารู้ว่าเรือสามแล้ว ไม่ไม่สามก็สอง ตึบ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 โอ้โหน่าจะแพ้ครับไอ้นี่มันโหดเกินน่ะ อ่าเรือสองเหรอเพื่อนหลอกกันนี่หว่า โกงมากเลยดูดิสุ่ม โอเครู้มันรู้แล้วเนี่ย อะ คืออะไรอ่ะ เอ้ามันเป็นเหลี่ยมนี้แล้วงง อันนี้ผมงงครับ โอ้โหแล้วเราแม่งหายากด้วยทีนี้ ส่งสติกเกอร์ไปก่อน หัวร้อนเว้ยหัวร้อนเว้ย อ่าโดน อ๋อมันเป็นปู แป๊บหนึ่งนะ โอเคนี่ครับ ปู ใช่ปะ นี่ไง ผมก็เพิ่งเห็นนะเพิ่งเคยเห็นนะครับ เพิ่งเคยเห็นอ๋อนี่ไงเป็นเลขห้า อ๋อมันใช้เรือยาวไม่ได้ละ โอ้โหมันเจอแล้วอะ ต่อไปเหลือ โอ้โหเรียบร้อยเพื่อน อ๋อมันมันไม่สามารถใช้ skill ได้แล้วครับ โอเคโดนตรงกลางเหรอ มันเหลืออะไรอ่ะ อืมเหลือเป็นบวกใช่ไหม อ่ะโอเคเจอละ ผมน่าน่าจะแพ้แล้วเพื่อนๆนี่ครับเป็นตัวนี้นะ โอ้ไม่ใช่ โคตรโกงเลย เรียบร้อยครับแพ้ครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับก็โอเค level up แล้วนะครับเป็นเลเวลสองนะครับเพื่อนๆ ติงตีนี่เราสามารถกดเคลมได้นะครับ ปึ๊บนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอ่าเป็น season นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น premium pass ป่ะหรือว่าเป็นในเรื่องตรงนี้นะเพื่อนๆก็เราสามารถปลดล็อกได้นะครับโดยใช้เหรียญนะครับนี่นะ สองพัน นะครับเป็นเหรียญหีบ ก็สนุกดีนะครับเพื่อนๆก็ลองมาเล่นกันดูแล้วในเรื่องของการ earn ล่ะนะครับอันนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเหรียญเหรียญหลักมันน่าจะเป็นเหรียญในตัวเนี้ยนะครับเพื่อนๆคือเหรียญเนี่ยเหรียญนี้เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับนี่นี่เหรียญนี้นะครับเหรียญเพชรสีเขียวนะครับ นี่เราสามารถซื้อได้นะครับเก้าดอลนะครับ ก็สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับเพื่อนๆตรงนี้เนาะ เออเป็นเกม เอ็น เอฟ ที ที่ผมรู้สึกว่าแม่งสนุกดีนะครับอันนี้คือเป็นตัวละครนะ ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ แต่เงื่อนไขในการปลดล็อกเพื่อนๆเห็นปะชนะสามครั้งนะครับ อืมสิบห้าครั้งนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัวตัวสล็อตด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเกมอ่า BattleTabs Pirate นะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่สนุกพอสมควรนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับในเรื่องของการเอินเงินเนี่ยเดี๋ยวผมเอ่ออาจจะมีอีกคลิปหนึ่งนะผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วสนุกดีนะครับเพื่อนๆก็รอติดตามก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากเพิ่มเพื่อนผมนะครับก็เดี๋ยวเป็น ไอ ดี ตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเอาเอา copy ไอ ดี ตรงนี้นะครับไปเพิ่มเพื่อนได้นะครับก็เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราใครที่แบบอยากลองเล่นจริงจังก็ลองเล่นจริงจังดูนะครับส่วนตัวผมชอบนะนะครับเป็นเกมหนึ่งที่มันเป็นเกมจริงๆอ่ะเพื่อนๆเล่นแล้วก็เล่นในเว็บด้วยนะครับภาพสวยน่ารักมีการโอ้คิดวิเคราะห์นะครับเป็นเกมที่แบบเออ ได้ได้อะไรหลายๆอย่างนะครับเป็นการคำนวณแล้วก็เรา มันมันต้องเขาเรียกว่ามีเซนส์ด้วยใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you again next time บ๊ายบายจ้า